อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Survive the Night กันอีกเช่นเคยนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองคุณผู้ชม
ก็ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของทาง map Survive the Night เขาได้มีอัปเดตช่วงกิจกรรมฤดูหนาวนั่นเองหรือว่ากิจกรรมวันคริสต์มาสนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาทำการสรุปอัปเดตให้ฟังแล้วก็มีการเพิ่ม slasher ตัวใหม่เข้ามานั่นเองแต่ว่าเป็น slasher ที่เราเนี่ยไม่อยากรีวิวมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องรีวิวให้ทุกคนนะ ได้เห็นนะว่าในส่วนของ slasher ตัวนี้เนี่ยมันดีหรือเปล่านั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการสรุปอัปเดตให้ฟังก่อนละกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีการเพิ่ม slasher ตัวใหม่ซึ่งมีชื่อว่า Arachne นั่นเองฆาตกรตัวนี้เนี่ยเราซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ในหมวด slasher เลย แล้วก็เลื่อนลงมานะคะจะเจอเจ้าตัวนี้เลย พร้อมกับเสียงสุดสยองของนางนั่นเองนะ ชื่อว่า Arachne เป็นแมงมุมนั่นเองคุณผู้ชม สิ่งมีชีวิตที่เราเกลียดที่สุดแล้วนะคะ ก็ในส่วนของความสามารถเลยเนี่ยก็คือ การวางใยนั่นเอง วางใยขนาดใหญ่นั่นเองนะ ครอบคลุมนั่นเองเพื่อทำการขัดขวาง Survival นั่นเอง แล้วก็วิธีการทำเนี่ย วิธีการที่จะเอาตัวรอดจากใยได้เหมือนจะต้อง cut down อย่างเดียวนั่นเอง หรือว่าตัดในส่วนของใยออกไปนั่นเองอะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของความสามารถของไอ้เจ้า Arachne นั่นเองเนาะ ใช้เหรียญสีน้ำเงิน 500 เหรียญในการซื้อนะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันเนาะประมาณนี้ อันนี้คือเราก็สวมใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาจะมีการเพิ่มในส่วนของ Seasonal Event ใหม่นั่นเองก็จะเป็นในส่วนของ Winter Seasonal Event นั่นเองก็มาตรงที่ Store เช่นเคยเนาะอ่ะกดให้ดูสักรอบนึง มาตรงฟีเจอร์ตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีราคาซื้อก็สามารถมาซื้อกันได้อยู่นะคะ ตรงนี้ อันนี้เลยคุณผู้ชม ตรงนี้ในอีเวนต์เนี่ยเราสามารถใช้เหรียญสีทองกลับมาซื้อในส่วนของช่วงกิจกรรมอีเวนต์ฮาโลวีนได้อยู่นะคะ ก็เหมือนเขาเอากลับมาให้เราซื้อนั่นเองก็จะมีฆาตกร Nightfall แล้วก็มีพวก skin ของฆาตกรอะไรเงี้ยมีโคมไฟมีอะไรทุกอย่างเสียงคำราม Metal Detector ก็กลับมาให้ซื้อด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ ที่ใครที่อยากจะหาเหรียญสีทองได้เยอะๆเนี่ย ก็ให้ซื้ออันนี้เลยเนาะโอเค แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะมี Seasonal Event ตรงนี้เลย ซึ่งเป็น Seasonal Event ช่วงฤดูหนาวนั่นเอง เกี่ยวกับกิจกรรมอีเวนต์วันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ skin ของฆาตกรไมเยอร์นั่นเอง ประมาณนี้เลยเนาะ นี่จะเป็นชุดเหมือนแบบชุดแบบไปเที่ยวภูเขาน้ำแข็งอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของพวกอุปกรณ์ต่างๆ นั่นเอง อันนี้เป็นโคมไฟฟรีนะคะ สามารถมารับได้ ประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นโลงศพนะคุณผู้ชม โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของ Ghost ตัวใหม่นั่นเอง ซึ่ง Ghost ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Android อยู่ใน Store Merch Surplus นั่นเอง นี่เลยคุณผู้ชม เหมือนจะทำการ Disable Gear แล้วก็ความสามารถนั่นเอง เมื่อเราใกล้ๆกับผู้เล่นนั่นเองก็ประมาณนี้เลยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของตรง Merch Feature ก็มีไอเทมใหม่เช่นกัน อย่างเช่น Bottle of French นั่นเองทำการเพิ่มในส่วนของเลือดแล้วก็สามารถฮิวตัวเองได้ Orb จะเป็นโคมไฟแล้วก็อันนี้เราซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยเป็นโลงศพแบบใหม่นั่นเองบอกเลยนะคะว่าเท่มากๆโลงศพอันนี้ซึ่งจะใช้เหรียญสีแดง 5 เหรียญในการที่เราเนี่ยจะซื้อเนาะประมาณนี้ นอกนั้นเนี่ยก็เหมือนจะยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ อัปเดตที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองอ่ะโอเค แล้วก็ในส่วนของอัปเดตอื่นๆเนี่ยก็เดี๋ยวเราทำการบอกให้หมดเลยละกัน ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของ Slasher Skin นะคุณผู้ชมหรือว่า skin ของฆาตกร 6 แบบใหม่นั่นเอง skin อุปกรณ์ 6 แบบ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟแบบใหม่ 6 แบบโลงศพแบบใหม่ 2 แบบเราให้ดูไปแล้ว แล้วก็ bundle แบบใหม่ 2 แบบ ผีแบบใหม่แล้วก็โหมดใหม่นั่นเอง อันนี้จะเป็นอัปเดตเพิ่มเติมซึ่งน่าสนใจมากเลยทีเดียวก็คือ New Mode นั่นเอง ซึ่งจะเรียกโหมดนี้ว่า Silence หรือว่าความเงียบนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะได้เจอโหมดนี้หรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันเป็นโหมดที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเอง จะเป็นโหมดที่มีแต่ความเงียบเท่านั้นนะคะ อันนี้น่าสนใจมากเลยเนาะเพราะว่าถ้าเราในชนะในโหมดนี้เราก็จะได้ badges มาด้วยนั่นเองอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาทำการดูกันนะคะว่าจะได้เจอโหมดนี้หรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างเมื่อเราเข้ามาในตัวเกม เราจะได้โหมด Santa Claus หมวกเล็กๆอันนี้เนาะใส่ให้กับทุกคนเลยทุกคนก็น่าจะเห็นกันนะนี่คนนี้เขาก็ใส่คนนี้เขาก็ใส่ เราก็ได้ใส่มาด้วยแบบฟรีๆนั่นเองนะคะนี่ very epic คุณผู้ชม โอเค แล้วก็ในส่วนของด่านใหม่เหมือนเขาจะยังไม่ค่อยเพิ่มเข้ามานะ โอเค Metal Detector เราสวมใส่ไปที่เรียบร้อย ขออนุญาตตรวจสอบดูนิดนึงเนาะ lamp โคมไฟ นี่เราใช้โคมไฟอันนี้เนาะเรียกว่า Holiday โคมไฟแบบใหม่นั่นเอง โอเคหมดเวลาพอดีแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะได้เป็น ฆาตกร slasher หรือเปล่า หรือไม่ก็เราเนี่ยอาจจะตัดไปตอนที่เราได้เล่นเป็น slasher หรือเจอโหมดใหม่ดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะทุกคน เฮ้ยทุกคนได้เจอโหมดใหม่เป็นโหมด Silence นั่นเอง นี่แหละคือโหมดใหม่นั่นเองนะคะอยู่ดีก็เข้ามาก็ เฮ้ยทำไมรู้สึกบรรยากาศมันแปลกๆก็คือโหมดใหม่ Silence นั่นเองโอโอ คือบรรยากาศเนี่ยมันจะเงียบงันทุกอย่างเลยทุกคน โอเค ดีที่โอ้ โอ้โอ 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 ซ่อนอยู่ในกล่องนี้ก่อนละกัน ไม่รู้ว่าฆาตกรจะเจอหรือเปล่านะฮะ โอเค quest ที่เราต้องทำเลยเนี่ยนะก็คือ collect relics โอ้โอ โอ้โอ เหมือนจะอยู่ในนี้หรือเปล่ากำลังนัวกันอยู่ข้างในหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม โอเค โอ้ อืม ไม่นะไม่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  โอเค เรียบร้อยฮะ กลับมาที่เดิม <laughs> เอาสิเอาสิเอาไงล่ะ มีอาวุธปืนฆาตกรถึงกับงงเลยนะคะ ไปไหน โอเค เรียบร้อยฮะ โอ้โอ โอ้โอ เรารอ cooldown ของอาวุธอยู่นะฮะ โอเค ถ้าเราชนะเนี่ยอยากรู้มากเหมือนกันว่าจะได้ item อะไรมา แต่ประเด็นคือทำไม slasher อยู่แถวนี้ตลอดเลย โอเค ฆาตกรอยู่ไหนวะ อ๋ออเรียบร้อยครับ เราไปก่อนดีกว่านะคะ ตรงนี้เหมือนเขาจะนัวกันยอดไปเลย Very good ค่ะเปิดไฟยังมองแทบไม่เห็นเลยทุกคน คือมันมืดมากจริงๆนะ โอเค โอเคซ่อนอยู่ในนี้ก่อนแล้วกัน โอเค แล้วเวลาอีกประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะ6 โมงเช้า โอ้โอ สวยแล้วสวยแล้ว เรียบร้อยครับ มาใช่ไหม ขอซ่อนอยู่ในนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เงียบๆไว้นะ จุ๊ๆไว้ก่อน โอ้โอ เออเฮือไม่ <laughs> อุปกรณ์ไม่ทำงานจบแล้ว โอ้ไม่นะคุณผู้ชมเรียบร้อยเลย ทำไมต้องเป็นเราด้วยเนี่ยอ่ะเรียบร้อยค่ะเดสซาวาเล่ไปนะ อดดูเลยว่าเราจะได้เทียมอะไรในโหมด Siren เนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะถือว่าได้มาทดสอบในส่วนของโหมดใหม่นั่นเองก็บรรยากาศคือมองไม่เห็นเลยนะคะขออนุญาตดูซิว่าเหลือพวกเราชีวิตกี่คน เหมือนจะเหลือแค่คนเดียวนะคะโอเคเรียบร้อย น่าจะเรียบร้อย โอเค ก็ประมาณนี้เลยโหมด Siren โหมดใหม่นั่นเองก็ คือแพ้ไปนะคะ ก็ถ้าชนะอะไรก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้ item อะไรมานั่นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะขออนุญาตทำการไปดูนะคะ ว่าเราจะได้เล่นเป็น slasher ตอนไหนนั่นเองเพราะว่าเราเนี่ย main หลักของเราก็คือการที่เราเนี่ยจะได้เล่นเป็น Arachne นั่นเอง โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำการตัดไปตอนที่เราได้เล่นเป็น slasher เลยละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั่นเองเนาะเอาล่ะทุกคน ได้เล่นเป็น slasher แล้วนะคะนี่โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะฆ่าได้หมดหรือเปล่าเพราะว่าทีมนี้เนี่ยเล่นดีอยู่มากเลยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมถือว่าเล่นได้ดีเลยทีเดียว โอ้ my god เอาจริงดิ คิดว่าตัวมันจะเล็กๆอ่ะโอ้ my goodness ขนลุก ขนลุกอ่ะดูดิ โอ้ my god ถ้าจะเดินอย่างนี้นะ ซูมขออนุญาต ซูมกับซูมออกนี่มันก็ไม่เห็นจะต่างกันเท่าไหร่เลย มันตัวมันใหญ่อ่ะทุกคน จบแล้ว โอเค โอ้ย เล่นไปขนลุกไปทุกคนต้องรู้สึกยังไงดี โอเค อ๋อ ไม่พังอ่ะ โอเค พังสักที โอเค ไปนู่นกันหมดเลย จัดไป มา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  ค่ะ มาแล้ว ยังไงล่ะ แมงมุม ไม่โดนเหรอ one shot เท่านั้น มาแล้ว ข้ามาแล้ว อ้าว ตีไม่ได้ โอเค วางความสามารถไปเป็นการวางใยนะคะทุกคน ทำเสียงสุด อยู่ไหนกัน อีกสองคนอยู่ตรงนั้นนะฮะ คนนี้เพิ่งตายไป โอเค สองคนนั้นอยู่ตรงนั้นสินะ มาแล้ว แล้วอีกสองคนซะด้วย อยู่แถวนี้กันใช่ไหม ไปไหนกันแล้วนะ โอเค อยู่ไหนกันก็ไม่รู้นะฮะ หาไม่เจอเลยแฮะ อาจจะหนีกันไปแล้วนะ หรือไม่ก็อยู่ข้างล่างหรือเปล่า วางใยไว้นะ เจอแล้ว ไม่โดนนะ เอาดิ โอเค อือฮะ เรียบร้อยเลยอีกคนสุดท้าย ไม่โดนแมงมุมตัวใหญ่ อ่าฮ่าเรียบร้อยฮะ <laughs> แมงมุมตัวใหญ่ Arachne ค่ะทุกคนนะฮะขนลุกจัดเลยดูดิไม่ก็เน็ต ตัวมันน่ากลัวมากเลยทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ก็เก็บได้หมดนะคุณผู้ชมตานี้ โอเค โอ้โห ไม่ต้องซูมใกล้ขนาดนี้ก็ได้มั้ง มันน่ากลัวมากจริงๆใครที่เกลียดแมงมุมอย่างเรานี้ก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะคะต่อให้เป็นเกมก็เถอะนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะจบคลิปรีวิวในส่วนของ Slasher Arachne แล้วก็การสรุปอัปเดตไว้ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าข้อมูลเนี่ยผิดพลาดก็สามารถบอกในส่วนของคอมเมนต์ได้เลยนะคะ บอกข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คอมเมนต์เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ค่ะที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม